พาคุณผู้ชมไปที่ขอนแก่นไปช่วยกันจับโจรหน่อยนะคะเป็นชายหญิงคู่หนึ่งรวมหัวกันค่ะไปหลอกผู้หญิงคนหนึ่งนะคะฝ่ายชายเนี่ยอ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจก่อนที่จะหลอกให้ผู้หญิงคนนี้ตกหลุมรักนะคะแล้วก็ชวนร่วมหุ้นลงทุนที่สุดแล้วผู้หญิงรายนี้ที่เป็นเหยื่อสูญเสียเงินไปกว่า 200,000 บาทค่ะ ผู้เสียหายรายนี้เล่าว่ารู้จักกับชายหญิงคู่นี้ ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะฝ่ายหญิงเนี่ยชื่อว่านางหญิงอายุ 49 ปีเข้ามาตีสนิทกับเธอแล้วก็ทำทีแนะนำพี่ชายอ้างว่าเป็นตำรวจนะคะชื่อจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าดาบตำรวจชนะศึกอัครภักดีกุลโอ้โหชื่ออลังการมากนะคะ
ครับ
ทีนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยก็เรียกสั้นๆเลยแล้วกันเรียกว่าดาบป๋องหรือพี่ป๋องก็แนะนำให้รู้จักนะคะพร้อมกับบอกว่าพี่ชายตนเองเนี่ยโสดหย่ากับภรรยามาแล้ว8 ปีแล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่าถ้าต้องการที่จะศึกษาดูใจกันเนี่ยให้พูดคุยกันผ่านไลน์เท่านั้นนะห้ามโทรอ้างว่าทำงานเป็นสายสืบเกรงจะกระทบกับงานนะคะโอ้โหนี่เพิ่งทราบเหมือนกันนะมีแฟนเป็นสายสืบนี่ต้องห้ามโทรเลยคะพี่บ๊อบ
โอ้โห เป็นกระบวนการนะฮะวางแผนไว้อย่างดี
ค่ะทีนี้ต่อมาเนี่ยนายป๋องแชทมายืมเงินบอกว่าจะนำไปร่วมลงทุนในหุ้นในสหกรณ์ตำรวจอ้างว่าในนั้นเนี่ยมีเงินปันผลออกถ้าเกิดเงินปันผลออกเนี่ยจะมีส่วนแบ่งให้ครั้งแรกค่ะเริ่มต้นขอมาเลยนะคะ 50,000 บาทแต่ผู้เสียหายเนี่ยให้ไป 25,000 บาท หลังจากนั้นก็ยืมมาเรื่อยๆยืมมาตลอดค่ะคุณผู้ชมรวมแล้วเนี่ยกว่า 200,000 บาทซึ่งเธอก็ต้องนำทั้งสร้อยคอทองคำแหวนนำไปขายไม่เพียงเท่านี้มีทั้งรถจักรยานยนต์แล้วก็หนักสุดคือโฉนดที่ดินของแม่นะคะนำไปจำนองเพื่อหวังว่าจะได้เงินลงทุนก้อนนี้
โอ
แต่พ้อพูดคุยกันไปราวๆ7 เดือนคุณผู้ชมอย่างที่เราบอกกันนะคะว่าเขารู้จักกันตั้งแต่เดือนมีนาคมผ่านมา7 เดือนอดีตสามีของเธอซึ่งคือผู้เสียหายรายนี้เนี่ยพ้นโทษจากเรือนจำพอนายป๋องทราบเรื่องก็มาบีบบังคับให้เธอเลิกกับสามีให้หันมาคบกับตนเองนะคะแต่พอเธอทวงถามเรื่องเงินที่ยืมไปเนี่ยกลับได้รับคำตอบว่าสหกรณ์ถูกโกงจึงยังแบ่งเงินปันผลไม่ได้ต่อมาก็มีเพื่อนของนางหญิงค่ะไลน์มาบอกว่า อย่าหลงเชื่อชายหญิงคู่นี้เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนถูกหลอกมาแล้วหลายคนทั้งเรื่องของเงินบ้างเรื่องที่ดินพอมีคนมาเตือนแบบนี้เธอบอกว่าก็เริ่มเอะใจแล้วนะพอไปตรวจสอบกับคุณผู้ชมพบว่านายป๋องหรือว่าดาบป๋องคนนี้ไม่ใช่ตำรวจแท้จริงแล้วเขาคือคนขับรถแท็กซี่
อืม
ส่วนนางหญิงเป็นอดีตภรรยาของตำรวจค่ะไปฟังเสียงของผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
คุยกันแบบแชททางไลน์กับผู้ชายคนนั้นเฉยๆแล้วก็ห้ามโทรแล้วเขาบอกว่าอ้างว่าเขาทำงานเป็นตำรวจอะไรประมาณนี้ค่ะแต่หนูก็สืบไปแล้วมันไม่ใช่ตำรวจ มันมีคนที่นู่นและคนที่เขามาด้วยกันนะคะ คนนั้นก็โดนไปเป็นล้านเหมือนกันโดนไปเป็นล้านกว่า
อือหือ
คุณผู้ชมคะล่าสุดเธอก็ได้เข้าแจ้งความเพื่อขอให้เร่งจับกุมทั้งสองคนมาดำเนินคดีนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยอยากให้คืนเงินทั้งหมดมาให้พร้อมกับรับว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆนะคะสรุปก็คือดาบป๋องเนี่ยเธอก็บอกว่ายังไม่เคยเจอหน้านะ ยิ่งไปกว่านั้นก็สูญเงินกว่า 200,000 บาทนะคะก็นำเรื่องนี้มาเป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณผู้ชมค่ะ
อย่าเรียกดาบป๋องเลยเรียกแท็กซี่ป๋องดีกว่า
ค่ะ
นะเพราะว่าไม่ใช่ตำรวจแล้วอะ
ใช่หลอก
ความจริงเปิดเผยแล้วอะนะ
เออ
ค่ะ
ครับก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับต่อให้มาหลอกลวงการยืมเงินกันไม่เคยเจอหน้าเจอตาเลยนะพูดคุยกันผ่านทางแชทอย่าง
ครับ
ค่ะ
เดียวเนี่ยต้องระมัดระวังเลยนะครับ